สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 กลุ่มอำนวยการงานการเงินได้รับจัดสรรงบประมาณ 2,893,783 บาท.90 สตางค์ เบิกจ่ายแล้ว 2,893,771 บาท.49 สตางค์ คิดเป็นร้อยละร้อย จัดประชุมติดตามผลการดำเนินการ ในวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2568 นางสาวสมฤดีสุขสมงาม ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายาง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมประชุมประจำเดือนกันยายน เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงาน วางแผนการดำเนินงาน ในวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2568 นางสาวสมฤดีสุขสมงาม ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายาง เข้ารับการประเมิน การพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ในวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายาง ดำเนินการประเมินพนักงานราชการ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 โดยได้รับเกียรติจากนางสาวดนยาแย้มผู้ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบุรี เป็นประธาน นางสาวสมฤดีสุขสมงาม ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายาง นางสาวณชุดาสามา ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแก่งกระจาน เป็นกรรมการ และนางโสภีจิตมั่นคง บรรณารักษ์ เป็นเลขานุการ โครงการจิตอาสา นางสาวสมฤดีสุขสมงาม ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายาง พร้อมด้วยบุคลากร จัดกิจกรรม จิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์ และสาธารณกุศล เพื่อถวายพระราชกุศล แสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพ 100 ปี 20 กันยายน พุทธศักราช 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายาง โดยทำความสะอาดบริเวณรอบๆ ปรับปรุงภูมิทัศน์ และทำแปลงพืชผักพอเพียง งานพัฒนาบุคลากร นางสาวสมฤดีสุขสมงาม ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายาง พร้อมด้วยบุคลากร จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ พุทธศักราช 2568 ถึงพุทธศักราช 2572 ด้วยเครื่องมือ S-FAST Matrix เพื่อขับเคลื่อนแผนส่งเสริมการเรียนรู้ของหน่วยงานต้นสังกัด ระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 กันยายน พุทธศักราช 2568 ณ ปานมณีบีชรีสอร์ท อำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 กันยายน นางสาวสมฤดีสุขสมงาม ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายาง พร้อมด้วย นางสาวณัฐมนต์แซ่อิ่ว นางสาวพันประพรผลเต็ม ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมโครงการสัมมนาวิชาการ ด้านการวิจัย และนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ในเขตภาคกลาง วันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2568 นางสาวบุษพรอากรแก้ว ครูผู้สอนคนพิการ เข้าอบรมโครงการให้ความรู้ การคัดกรองเบื้องต้น แก่ครูผู้รับผิดชอบงาน เรียนรวม และแนวทางการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ในวันที่ 15-16 กันยายน พุทธศักราช 2568 เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากร ด้านนวัตกรรมทางการศึกษา และผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบุรี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุม DC โรงแรมไมด้าเดอะซี หัวหิน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ครูศูนย์การเรียนรู้ทั้ง 12 ตำบล และครูผู้สอนคนพิการ ได้ดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษาพุทธศักราช 2568 รายวิชาเลือกเสรี โดยสแกน QR Code พร้อมทั้งทำแบบทดสอบใน Google Site และประเมินระดับการรู้หนังสือของผู้เรียน ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ในระหว่างวันที่ 20-21 กันยายน พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายาง ดำเนินการจัดสอบวัดผลปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษาพุทธศักราช 2568 หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ณ สนามสอบโรงเรียนท่ายางวิทยา อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งมีผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ 90.16 งานกิจการพิเศษ นางสาวสมฤดีสุขสมงาม เข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณ รางวัลชมเชย ผู้มีผลงานดีเด่น สาขาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ในงานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ นางสาวพรพรผลเต็ม ครูศูนย์การเรียนรู้ พร้อมด้วยบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายางดำเนินการอบรม พัฒนาศักยภาพ คณะกรรมการ ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยวังไคร้ณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลวังไคร้งานสนับสนุนนโยบายเร่งด่วน นางสาวสมฤดีสุขสมงาม มอบหมายให้บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายางดำเนินการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้ลืมหนังสือ ฝึกการอ่านและการเขียนพยัญชนะไทย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายาง ขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ